ไม่ใช่ยาโยง ขอหมายถึงปาล์มเหอะ นู่แทนกูโดนโยงเลย
มีอยู่คนหนึ่ง
เพื่อนฟอร์จริงๆอันนี้พูดจริงๆ ทำไมเดี๋ยวนี้หล่อเมื่อก่อนมอมหืม ก็ฟอร์ดบวชไง หืมจริงเหรอ เคี้ยวข้าวไม่ละเอียดเลยไม่อ้วนเกี่ยวเหรอ อยากดูไหมล่ะแต่มันจะน่าเกลียดนะ แทนผู้สวยได้ไหมแทนผู้สวยได้จริงๆแทนมันเอ่อมีต้นกำเนิดมาจากเขมรเหมือนกัน วันนี้ขายเสื้อไหมคะเสื้อหมดแล้วครับเดี๋ยวมาอีกทีประมาณปลายเดือน มาละเอียดหรือ มาละเอียดหรือ ป้าอยู่จันทร์นะ ผมอยู่อังคารครับ ว่าแล้ว
ดีดีดีอันนี้ดี
สามสิบจะอ้วงจริงเหรอครับคุณกวินโน นี่ต่อด้วยอันนี้ เดี๋ยวจะกินแบบมูมามให้ดู อยากเห็นปะล่ะ วาสนาที่วันนี้ประกรณ์ไร้นาน หมดเท่าไหร่แทน
เก้าสิบบาท
เก้าสิบ อ่ะทุกคนส่งมาขวัญมาเร็วได้ค่าก๋วยเตี๋ยวพอดี <laughs> ทุกคนได้ค่าก๋วยเตี๋ยวพอดีเนี่ย เนี่ยบอกแล้วว่ากินเยอะ บอกว่าน้ำใสน้ำใส ว่าบงหูเฮืองสิ ภารกิจไม่สำเร็จใช่ไหมประกรณ์ห้ากิโลอ้าวแม่ผมยังไม่ได้เริ่มภารกิจเลยนะ เอาวันนี้เลยไหมล่ะเดี๋ยวไปชั่งให้ดู <laughs> แทนช่วยหน่อยวะ อย่า เดี๋ยวให้เปอร์เซ็นต์แทน
กูต้องช่วยยังไงอะ
คือเขาบอกว่าถ้าเรากินได้ห้าโลเราจะได้สิงสิงโตหนึ่งตัว
สิงโต
ใช่ภายในหนึ่งเดือนแต่ว่ามันยากอยู่นะเพราะว่าเคยทำแล้ว มันขึ้นได้สูงสุดก็สามโลอ่ะ หืม เดี๋ยวจะกินแบบเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะหิวตามมันจะไม่ดี พี่แพรรี่จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ยกินเก่ง <laughs> ไปแล้วเข้าเซเว่นน่ะหมดเยอะนะ ขอซื้อแต่พวกแบบอะไรกินเยอะแยะเลย กินเป็นจะแซ่บมาก หิวมากมากสิ คุณกวินโน่อ่านชื่อถูกไหมเนี่ย อืม กินจ๊อบแจ๊บ อืม อย่าหาทำเดี๋ยวไม่แฮนซัมคืออย่าหาทำอะไรครับอ๋อกินมุมมามเหรอ อืม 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 อืม
รู้ข่าวผู้จัดการชายใช่ไหม จุนโม ฝีมือคุณแพรรี่ใช่ไหม ฉันก็รู้ คนบริษัทมันยอมจุนโม
เคยได้ยินไหมยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ
ช่วงนี้ผู้จัดการ ควรจะล้ำเส้นเหนือพิษจุนโมไป แต่แก
อ๋อเผ็ดวะ บอกให้เอาน้ำใสน้ำใส
เลย
หัว
อืม
ผู้จัดการที่ ที่จุนโมพามา เรื่องบริษัทแกทำไมให้ฉันจัดการเรื่องในบ้านฉันต่างหาก
อืม
ถึงมันโง่มันก็ไม่ ถ้าฉันเป็นคนทำลายมันเอง แล้วคนเขาจะคิดยังไง ฉันถึงถามไงว่าทำไมฉันต้องจัด
เดี๋ยวมาติดคอนะ ขนาดติดเธอฝ่ายยังไม่เห็นว่าอะไรเลย
ฉันถึงได้กำลังแก้ปัญหาเรื่องที่ทางให้แกอยู่นี่ไง
อืมอร่อย
กูลงซาน
อร่อยมาก
ยอมเสียเปรียบให้แก
เดี๋ยวถั่วงอกติดคอทุกคนถ้า แบตหมดก็ เจนยังได้อยู่พอดีอะข้าวหมดพอดี หมดแล้วหมดเลยครับ คารมดีมากเอ้า
ไปแก้ปัญหาให้ครูลงซาน แต่ ฟังบทข่าว
ไม่ทันนะคะ หมดแล้วครับ เหลือแต่น้ำ
เรื่องที่ยออีดงแจ้งไปก่อนไง เพราะงั้นเรื่องมันก็เหมือน
เรื่องนี้หนุกก่อน
หืม
เรื่องนี้หนุก
เรื่องอะไร
ส่งเชซองชันไปสินะ
จำชื่อเรื่องไม่ได้
หนังชั่วโมงหรือว่าอะไรวะ
ซีรีส์
วันก่อนแกพูดจริง
พรุ่งนี้อยากไปคาเฟ่ดิ
หน้าแดงอยู่เลย
ฮะ
บอกแล้ว
พรุ่งนี้ไม่ว่างบอกให้ว่าไม่ว่างสองวันเอง
แกได้ยิน
ได้ชวนไว้ก่อนแต่ถ้าไม่ว่างเดี๋ยวรอกิติมาก็ได้เนาะ
อยู่ดีๆจะออก
ถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมถึงที่ไม่ว่าง
เออ
โอเค
ก็ ไปทำสื่อทำอะไรเขาก่อน
หาสายมาสี่คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้ ที่ฉันทำเพื่อตัวแก ต่อไปแกต้องดูแล
ต้องมีคนอัดหึ
มันช่วยแกได้เยอะนะ
น้องฟอร์ดเหมือนพี่ตุมตามพระเอกช่องวันมากโอ้ย วาสนา
ไม่งั้นเขาจะนับโทษ
ตลกแล้วพี่อย่าเอาไปเปรียบเลยเดี๋ยวฟอร์ดจะโดนทัวร์ลงอีกให้ ให้ฟอร์ดอยู่เฉยๆดีกว่า
ทำไม ฉันดูจะทำไม
มันจะมีอ่ะเห็นไหมถ้าสมมติว่าเอาไปลงอ่ะ น้องเหมือนคนนี้มากอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะโดนบูลลี่
ไอ้บอ
ฟอร์ดโดนบ่อย
เริ่มทำหนัง อยากทำอะไร
หมดหมดหมด หมดแล้ว
เออจะกลับเช้า
พอดี เหมือนอยู่นะ ผาแดงนางไอ โอ้ยเผ็ดว่ะ บอกว่าให้เอาน้ำใสน้ำใสวุ บอกอยู่น้ำใส ไม่รู้จะอ่านจากอะไรหรอก
ดีดีดี
ต่อเรื่อง
<laughs>
แต่เรื่องนี้ไม่ใช่
อืมเรียบร้อย
ตอนใส่หัว เหี้ยอะไรวะ
พรุ่งนี้ต้องมีคนปล่อยคลิปซูดน้ำก๋วยเตี๋ยวแน่เลยเฮ้ย
เป็นคนชูอุนแล้วมาทำไมครับ
ฮะอะไรนะ
สามีไม่ได้อยากทำไม
เฮ้ยวันนี้คนดูเยอะว่ะ
ไปกับท่านประธานชู
แปลกแล้ว
มาขอร้องท่านประธาน
ตอนดึกใช่ตอนช่วงเที่ยงคืนอ่ะจะหิวอีก แล้วก็จะไปเซเว่น
ยอมยกหัวให้ลูกชาย
แล้วตามด้วยนี่
ปัจจุบัน
รู้ไหมทำไมถึงไม่อ้วน
เลย
ชาร์จแบตด่วน อุ้ยแบตจะหมดจริง
เอง
รักพี่แพรรี่มากๆนะพี่ เอฟ ซี พี่แพรรี่นะโอ้ยแล้วไม่รักตรงไหนล่ะพี่ ฮะ อ่ะพูดมาซิยังไงอ่ะ ต้องปรับตรงไหนไหมอ่ะ เดี๋ยวทำให้
ได้
ถ้าถ้ามันถ้ามันแบบ ทำได้ หมายถึงว่าทุกวันนี้ก็ดีแล้วนะ
ตอนนี้เขา
ต้องปรับตรงไหนอีก
ยังเดินไหว
เชี่ย
ว่า
ศิลปาด
ฮะ
ศิลปาด
อืม
รู้ว่าฮือฮืออะไรเนี่ย
พูดได้ไหมล่ะ ไม่พูดดีกว่า นี่ทุกคนกินอันนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะระบาย
เมื่อสิบปีก่อน
เฮ้ย
มีคนเคยก่อเรื่องใหญ่ไว้ ตอนนั้นเขาน่าจะทำได้ดีเหมือนที่กรรมการนำบอกแต่เสียดายที่ทำไม่ได้ เหมือนผมตอนนี้เลย แต่พ่อผมกับประธานคีโชอุนก็จัดการเรื่องนี้ได้แล้ว
จะไปออกกำลังกายแล้ว
ว่าท่านโอชิมิเป็นคนที่ก่อเรื่อง
แบตหมดแล้วไปแล้วนะ เอฟ ซี บอกพี่แพรรี่ช่วยอุดหนุนสินค้านะครับ
เกาะไปบนกินอีก ให้ตายอึดอัดชะมัดเลย
คนเริ่มมาแล้วแต่ฟอร์ดจะไปแล้วเนี่ยแบตจะหมดจริงๆบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ บ๊ายบาย see you แคปไว้ก่อน
ถ้าพี่หนีไม่ได้แล้วมันยุ่ง
บ๊ายบาย หมดจริง